สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ 07 กันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ วันจันทร์ที่ 20 ตุลา 2568 เนาะพี่น้อง เบิ่งผลวันศุกร์ที่ 17 กันก่อนพี่น้อง เลขมันออกกัน 509 เลขล่างก็คือ 35 เด้อพี่น้องเอ้ย ของปู่ 07 นั่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเลย เลขมันออก 09 กับ 35 เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ก็มีแต่ 94 95 96 บ่เข้า นี่พี่น้องบ่เข้าเด้อ บ่เข้าก็มีให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าก็คือบ่เข้า หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้อง เลขมันก็มีเข้ามีหลุดละ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเข้ามีหลุดหมดพี่น้อง เอาใหม่พี่น้อง แก้มือใหม่ของปู่ 07 ลาวปู่ 07 เฮา แก้มือใหม่ มื้อแลงนี้ 2 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวหากันเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ 20 เอ้า 20 20 เด้อพี่น้องเด้อ เลข 2 ลาวปู่ 07 วิ่งบนล่าง 8 8 กับ 9 นะพี่น้องเด้อ 8กับ9ปู่เด่นที่8เด่น8รอง9จับคู่17 27 37 18 28 38 19 29 39 เก้าคู่พี่น้องเก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ18 28 38เน้นติด8หลักเก่านี่เป็นตัวร่องนี่ หลักเก่า วันจันทร์ที่ 20 ตุลา 2568 ลาวปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 ปู่เน้น 8 จับคู่ 17 27 37 18 28 38 19 29 39 เด่นที่ 18 28 38 ได้อพี่น้องเด้อ หลักเก้านี่เป็นตัวรอง 19 29 39 นี่ ถ้าพี่น้องมักติด 7 ก็คือนี่แหละ พี่น้องแคปหน้าจอเอา เห็นบ่ ปู่ขีดเส้นใต้เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้อง เลขวิ่ง 8 นี่เห็นบ่ ตัวน้อยๆ ซ้ำนี่ล่ะ ปู่ 07 อยู่ข้างล่างนี่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ขอให้พี่น้องเฮามันๆ กันมื้อแลงนี่ เฮงๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดฟรีดอก บ่ได้เสียเงินดอก ขอบุญขอบคุณ FC ที่กดไลค์ให้ ขอบคุณหลายๆ ขอให้มันๆ เฮงๆ รวยๆ กัน เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม